เจ้าเรียน ท่านปลัดอาวุโสท่านสุชาติเทพคุณ กับผมว่าที่ร้อยตรีธานีอยู่ชอบรองนายกเทศมนตรี
ปลูกฝังให้เยาวชน ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรม ของพระพุทธศาสนา และสามารถ
มอบหมายให้ผม มาทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ซึ่งก็ได้มาร่วมในหลายๆครั้งนะครับ ในการในของเรื่องของการประกวดสวดในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของน้ำพุทธมนต์ นะครับพอกล้องไปส่องดูน้ำธรรมดา
จึงได้กล่าวกับนักเรียนนะครับในการสวดมนต์ หมู่สรรเสริญพระรัตน
ของ ตัวแทนของคณะกรรมการ จะชี้แจงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การตัดสิน การสวด
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ อาราณสัมปันโน สุขโต โรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิส ก็เบิกบานคือดอกบัว รา